ชาวราศีพฤษภครับกับดวงการเงินและโชคลาภนะครับหรือความสำเร็จครับในเรื่องของเดือนสิงหานะฮะเข้าเดือนสิงหาบ้างนะครับเรื่องของเงินทองครับเรารู้ล่วงหน้าเพื่อจะได้รู้ว่าวางแผนยังไงดีนะฮะโอเคครับเรื่องแรกครับต้องบอกว่ามันเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายนะฮะส่วนส่วนตัวนะครับมันเป็นหนึ่งนะฮะครอบครัวนะครับค่าใช้จ่ายในบ้านครอบครัว หลากหลายอย่างมันมาพร้อมๆกันนะครับฉะนั้นเราก็ดูนะอะไรที่จำเป็นไม่จำเป็นนะครับอันนี้คือมาแบบเด่นชัดอันดับต้นๆนะครับของหัวเรือรายจ่ายนะฮะของเดือนนี้นะฮะทีที่สองครับแต่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบอกรายได้ตอนหลังนะครับ บอกก่อนว่าเออรายจ่ายมีอะไรบ้างเราจะได้เออนึกภาพแล้ว save save บางอย่างได้นะฮะที่สองครับดวงการเดินทางนะฮะในดวงการเดินทางเดินทางผู้ป่าผู้คนหรือทำกิจกรรมอะไรหลากหลายอย่างนะครับดาวการเงินของเราคือดาวพุธ ดาวพุธโคจรอยู่ตำแหน่งสหัชชะ คือการเดินทางการเข้าสังคมการพบปะเพื่อนฝูง การ ลงไปทำอะไรที่เราอยากทำเป็นพิเศษอะไรนะฮะคือมันมีรายจ่ายของการ พบคนนัดเจอ บางทีมีสังสรรค์งานเลี้ยงไปเที่ยวครับคือมันมีอะไรที่จุกจิกนะฮะต้องบอกว่ามันจุกจิกแล้วกันนะครับฉะนั้นบางอย่างเราก็ ถ้าเรายังแบบหมุนหมุนเงินอยู่นะฮะเราก็ save save ตัวนี้แล้วกันนะครับทีนี้อีกอย่างครับมันมีดวงเกี่ยวกับ อุปกรณ์เข้าของเครื่องใช้ ส่วนตัวครับ เสียพังหายหรือบางอย่างช็อตนะครับแล้วก็ดูนิดนึงว่าเอออุปกรณ์ส่วนตัวนะครับของบ้านของบางทีเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือโทรศัพท์ของเรานะฮะนี่ครับมันมีเรื่องจุกจิกที่เกิดขึ้นนะฮะบางทีเป็นเรื่องของยานพาหนะนะครับนะฮะเพราะว่าหลักๆเลยถ้า เรา save เรื่องพวกนี้ โอ้เงินเหลือนะเงินเหลือนะครับ เพราะว่าเรื่องของรายรับนะครับในช่วงเดือนนี้ก็ได้ตามปกตินะฮะมีโอกาสที่มีเงินพิเศษฟลุกๆเล็กๆน้อยๆอ่าอันนี้น่าสนใจครับมีดวงเกี่ยวกับการ ได้เงินหรือรายรับที่คาดไม่ถึงก็มีนะฮะ คราวนี้ครับมาดูเรื่องรายรับบ้างนะฮะมีอะไรบ้างนี่ครับ เรื่องแรกบอกนะว่า ดวงเกี่ยวกับเรื่องของรายรับเงินเดือนหรือเงินที่พึงจะได้นะฮะบางคนมีจ็อบพิเศษทำแล้วก็กลัวว่าเอ๊ะมันจะได้เงินหรือเปล่าได้ตามนั้นนะครับ ต้องบอกว่าในระยะที่ผ่านมานะฮะ หลายที่หลายแห่งบางบางราศีด้วยแล้วก็บางบริษัทนะฮะเขาเลื่อนการชำระเงินเดือนนะครับ เริ่มเยอะขึ้นนะฮะ ฉะนั้นยุคปัจจุบันนี้กลายเป็นว่าเงินเดือนต้องมาดูดวงว่าต้องได้เข้าหรือเปล่าด้วยนะฮะนี่แต่ยุคนี้ผมเป็นขนาดนี้เลยนะมันก็แปลกๆนะครับโอเคฮะได้ตามนั้นนะครับให้สบายใจได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคนเขาถ้าถูกเลื่อน ในการแค่เงินเดือนนะครับแค่วันสองวันเนี่ยโอ้โหบางคนเดือดร้อนนะฮะเนี่ยครับคือบางคนก็ต้องบอกว่าให้รู้ว่าโอเคนะเดือนนี้รายรับเข้าตามปกตินะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่โดดเด่นคือมีเงินฟลุกๆเข้านะครับ ดีหน่อย เงินฟลุกๆนะครับ รายรับที่คาดไม่ถึง เงินฟลุกจากเรื่องต่างๆนะครับบางคนเขามีช่องทางการเงินหลายทางนะครับบางคนมีจ็อบพิเศษบางคนมี คนช่วยเหลือช่วยดูแลนะฮะหรือบางคนจะมีงานที่งานนอกของตัวเองนะฮะเออที่ทำหรือบางทีเอออยาก ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรสั้นๆเล็กๆคือไม่ได้แบบกะทำเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าเออต้องการขายต้องการอะไรอย่างเงี้ยฮะก็มีเงินในส่วนต่างๆแสดงว่าช่องทางการเงิน บางเรื่องที่เราเคยทำก็โอกาสเรากลับมาทำและสำเร็จเป็นเงินทองก็มีบางเรื่องที่เราอยากจะหารายได้ทางอื่นนะครับเนี่ยมันก็จะมีช่องทางการเงินส่วนนั้นเข้ามานะฮะแต่ว่ามันไม่แบบโอ้โหมหาศาลนะครับมันเข้ามาตามสัดส่วนเพียงแต่ว่าระยะเนี้ยสิ่งที่โดดเด่นอย่างนะครับคือมีคนช่วยเหลือนะครับหรือถ้าจำเป็น จะต้องวานให้ใครช่วยนะฮะยังพอมีนะฮะแต่ว่าคงไม่ได้แบบช่วยทุกเรื่องทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าตามกำลังของเขา นั่นแปลว่าช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่การเงินข้ามไม่ตายนะครับใครที่ แบบกลัวเหลือเกินว่า เออเดือนนี้จะรอดไหมโอ้โหเหลือเกินเรื่องของหนี้สินมามากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออให้รู้ว่า เดือนนี้ยังรอดนะครับเดี๋ยวเราจะหาวิธีในการหมุนเงินจน ได้ในส่วนที่จำเป็นต้องใช้มานะฮะทีนี้ดูต่อว่าเออถ้าไม่กลัวเรื่อง หนี้สินแล้วนะครับก็มาเรื่องของเงินอื่นนะครับ มีดวงเกี่ยวกับการ ได้เงินนะบางคนกู้ยืมสำเร็จนะครับเนี่ยถ้าใครที่จะทำเรื่องกู้ยืมนะครับดวงมีเกณฑ์สำเร็จนะฮะดวงเรื่องของเงินฟลุกๆนะฮะบางคนนึกถึงแต่แบบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะเพราะว่าไม่ได้ทำอาชีพอื่นนะครับมันก็เป็นได้หรือแฟนช่วยเหลือหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวพอจะช่วย support บางเรื่องได้มีคนช่วยแชร์ค่าใช้จ่ายบางอย่าง คือมันจะมีช่องทางการเงินหลากหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงนี้นะฮะทีนี้ดูต่อครับว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับจากนี้ไปคือเรื่องของ มันมีข่าวดีนะฮะเรื่องของคนในบ้านคนในครอบครัวหรือสมาชิกในครอบครัวนะฮะอาจจะช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาหรือช่วยแชร์บางอย่างแล้วก็มีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินพิเศษนะฮะบางคนอาจจะ เออคนในบ้านแฟนเรานะฮะซื้อของบางอย่างมาให้หรือคนรู้จักนะฮะเออให้ของให้รางวัลให้อะไรพิเศษคือมันจะมีของบางอย่างที่ได้หรือทรัพย์สินบางอย่างที่ได้ในช่วงนี้นะครับทีนี้ เรื่องเงินจริงๆผมไม่ค่อยห่วงนะครับในเรื่องของการหมุนเงินหรือการแก้ปัญหาการเงินเพราะว่าในดวงมันรอดแล้วแต่วิธีการรอดมันก็แตกต่างกันเนาะเพราะบางคน รอดเพราะว่าคนช่วยบางคนรอดเพราะตัวเองหรือบางคนรอดเพราะมีเรื่องของการ เรียกว่าลูบหน้าปะจมูกนะฮะเอาเงินส่วนนั้นมาส่วนนี้นะฮะคือยังไงก็รอดนะครับทีนี้ดูต่อว่าเงินสะสมหรือหาวิธีที่จะ ให้เงินพอกพูนมีไหมมันมีนะฮะจริงๆตามดวงเนี่ย มันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาบางทีคุณอาจจะอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะอยากจะหาอะไรบางอย่างนะครับอยากจะซื้ออะไรสำคัญสำคัญ เข้าบ้านหรือให้กับตัวเองนะครับต้องบอกว่าเงินส่วนนี้มันมีนะเพียงแต่ว่าดูนิดนึงว่า ค่าใช้จ่ายนะครับอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อ มันมีอารมณ์ของการอยากซื้อของที่มีราคาด้วยแหละอ่าอันนี้ครับมันเป็นตัววัดเหมือนกันนะครับว่า ถ้าซื้อแล้วช็อตอันตรายนะครับฉะนั้นถ้าใครที่ นึกในใจอยู่เออเนี่ยเดือนนี้อยากซื้ออะไรที่แบบพอมีค่าพอมีราคาแต่เงินมันปริ่มๆเหลือเกินใครที่มีอารมณ์แบบนี้นะฮะผมแนะนำว่าเบรกก่อนอย่าเพิ่งรีบซื้อนะครับ ขัดใจนิดนึงนะฮะต้องขัดใจหน่อยเพราะว่า ดูว่าช่วงเดือนสิงหาค่าใช้จ่ายมันมาเป็นระยะแต่หมุนเงินได้ทันแต่ถ้าต้องมีรายจ่ายเป็นก้อน อะไรพวกนี้นะครับมันจะไปสวนทางกับ รายจ่ายที่เราคาดไม่ถึงที่มันจะมาเป็นระยะ แล้วมันจะช็อตได้นะครับ พอนึกภาพออกนะฮะว่ารายจ่ายเป็นระยะระยะที่เราคาดไม่ถึงที่เราไม่คิดว่าเออต้องมีรายจ่ายตัวนี้ด้วยในเดือนสิงหาคมจะเข้ามา แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ซื้อหรือไม่ได้ใช้เงินก้อนนะครับ มันจะมีเงินหมุนทันเวลาหรือหมุนได้ตามที่เราต้องการนะฮะเห็นไหมดูแล้วช่วงเดือนนี้นะฮะของคนราศีนี้ มีดวงผมสรุปไปฟังนะครับหมุนเงินทัน มีเงินพิเศษเข้าแต่ถ้าเรื่องซื้อของสำคัญของที่แบบมีราคาสูงๆต้องบวกลบคูณหารคิดแบบหลายๆตลบก่อนนะฮะก่อนซื้อนะแต่ถ้าเลื่อนไปเดือนหน้าได้ก็เลื่อนไปก่อนก็ได้นะฮะแล้วก็ช่วงนี้ดาวศุกร์โคจรเล็งดาวเสาร์นะครับดาวศุกร์คือดาวประจำตัวของเรานะฮะโคจรเล็งดาวเสาร์ มันอาจจะมีเรื่อง ไม่ค่อยสบายใจนะฮะหรือว่ากังวลนู่นนี่นั่นนะครับในช่วงเดือนสิงหาเป็นระยะก็อย่าไปเครียดครับ มันเป็นความกังวลมันก็กังวลได้ตามปกติเพราะว่าเรื่องเงินหรือการ จับจ่ายใช้สอยครับมันจะจะกังวลนิดหน่อยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวมีคนช่วยหรือหาทางออกได้ทันเวลามีเงินฟลุกๆเข้ามามีโอกาสได้งานพิเศษมีคนช่วยแชร์ค่าใช้จ่ายเห็นไหมทางดีๆเข้ามาหลายเรื่องเหมือนกันนะครับมันทำให้รอดปลอดภัยและมีเงินพอจะหมุน หรือซื้อของทั่วๆไปได้นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวหรือได้ไปไหนที่เราอยากไปนะฮะแล้วก็มีงานเลี้ยงงานสังสรรค์หรือการนัดหมายอะไรต่างๆนานาก็อยู่ที่ว่าเราจะ ไปทุกงานไหมหรือไปทุกนัดหรือเปล่านะฮะเพราะทุกที่มันก็มีค่าใช้จ่ายนะฮะแล้วก็ถ้าใครชวนลงทุนนะครับในช่วงนี้ผมก็แนะนำว่า เบาๆเบรกๆไว้ก็ดีนะฮะถ้าจะต้องลงทุนด้วยเงินก้อนอะไรเงี้ยต้องระวังครับทำอะไรที่เราถนัดหรือทำอะไรที่ใช้แรงใช้สมองใช้ไอเดียใช้ ใช้ไอเดียใช้ปัญญานะครับในการหาเงินจะ safe แล้วก็ปลอดภัยกว่านะครับ พอเห็นภาพนะ ว่าไปพฤษภยังไงก็รอด เพียงแต่ว่าเหนื่อยไหมโคตรเหนื่อยเลยนะฮะก็ถ้าคุยตามตรงมันเหนื่อยจริงครับในช่วงเดือนนี้ในการหมุนเงินนะฮะแต่ว่าปลอดภัยแล้วก็ จบสวยไหมจบสวยครับ Happy Ending นะครับในดวงเงินเดือนนี้นะครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับลุยสู้กันต่อสวัสดีครับ